ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมา แนะนำ วิธีการดูทรงเรือ นะครับ หรือเล็งทรงเรือนะครับ ในขณะที่เรากำลังขึ้นโครงสร้างเรืออยู่เนี่ย ก็พูดง่ายๆ เวลาเราทำเรือเนี่ย เราจะดูทรงเรือ เราจะเล็งทรงเรือเนี่ย ให้มันง่ายขึ้นให้มันเร็วขึ้นเนี่ย ทำยังไงนะครับ ไอการทำเรือยาวจำลองเนี่ย คือเราจะใช้วิธีการเล็งเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเรือมันเล็กเนาะเราสามารถที่จะยก ขึ้นยกลงขยับได้ตามใจเนาะไม่ใช่เรือจริงเรือใหญ่นะครับ เราก็จะใช้วิธีเล็งเอา แต่ทีเนี้ย ไอ้วิธีการเล็งอะ ที่แบบเราจะเล็งเราจะดูทรงให้มันได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นเนี่ยมันก็จะมีวิธีอย่างนี้ครับ ผมก็จะใช้สีเมจิ นะครับ เอามาทาที่ขอบเรือด้านในนะครับ มาทาที่ขอบไม้นะครับ ขอบไม้ด้านในทั้งสองด้านเลย ครับทามาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ทาเพื่อที่เราจะได้เล็งได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเวลาเรามัดหัวมัดท้ายเรือเพื่อให้มันได้ทรงเรือเนี่ย เราก็จะเห็นเลยว่าทรงเรือของเราเนี่ยมันเป็นอย่างไร มันเบี้ยวตรงไหน มัน ได้ทรงอย่างไรและเราจะได้แก้ได้นะครับ โดยสังเกตไปที่ สีที่ขอบไม้ของเรือนั่นเอง นะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ใช้สีทาเนี่ย ไม้มันจะเป็นสีเดียวกันหมด บางทีเราก็จะสังเกตได้ยากขึ้นนะ สังเกตได้ยากขึ้น แล้วเราต้องเล็งบ่อยๆ บางทีเล็งบ่อยๆเข้า มันก็ ผิดเหลี่ยมมั่ง เพี้ยน <laughs> เหลี่ยมเพี้ยนมั่งนะครับ เราก็ใช้สีจะทาเอา แล้วก็สังเกตที่สีที่ขอบไม้เนี่ยครับ มันก็จะมองง่ายขึ้นเนาะ นะครับ ก็ จะประมาณนี้แหละครับ วิธีการเล็ง <laughs> ครับผม สวัสดีครับ